นายรัตนพลอินทรีสาอันอินศรีทา ผู้เชิญธงโรงเรียน นักศึกษาวิชาทหารกิตติสาพรมมา นายธิติกรสมพงษ์นายสุเมธกุลมาลา และนายวีรศักดิ์พัฒเถื่อน ผู้เชิญธงกีฬานสทตะวันผันผ่อน ธงชัยงิ้วไทยสงฆ์ธีรพัฒน์ขันกสิกรรม และนายธีรทัศน์พรหมตรุษ
ขันจะได้นำคณะกรรมการจัดการแข่งขันเข้าสู่สนามค่ะ
ไปเป็นพิธีเคารพธงชาติ นักกีฬาทั้งหมด ซ้ายหันเคารพธงชาติ ตรงขวาหัน
ค่ะในลำดับต่อไปนะคะ ขอเรียนเชิญนายชาติชายระวังภัยผู้อำนวยการโรงเรียนปางศิลาทองศึกษา ประธานในการจัดการแข่งขัน ได้กล่าวรายงานการจัดการแข่งขัน และขอเรียนเชิญ ท่านนิสิตสวัสดิเทพนายอำเภอปางศิลาทอง ประธานในพิธี รับการกล่าวรายงานและกล่าวเปิดแข่งขันมหกรรมกีฬาศิลาทองเกมณบัดนี้ค่ะ ขอเรียนเชิญค่ะ
เอ้ยช้าช้าเหยียบ
กราบเรียน ท่านนายอำเภอปางศิลาทอง นายนิสิตสวัสดิเทพ ที่เคารพอย่างสูง กระผม นายชาติชายรวมภัย ผู้อำนวยการโรงเรียนปางศิลาทองศึกษา พร้อมคณะครูและบุคลากรโรงเรียนปางศิลาทองศึกษา ในนามคณะกรรมการจัดการแข่งขันกีฬาภายใน ศิลาทองเกมครั้งที่ 22 ในนามของคณะกรรมการจัดการแข่งขัน ขอขอบพระคุณท่าน นายอำเภอปางศิลาทอง ท่านนิสิตสวัสดิเทพ ที่ได้กรุณาให้เกียรติมาเป็นประธานในพิธี เปิดการแข่งขันกีฬาภายในของโรงเรียนปางศิลาทองศึกษา ประจำปีพุทธศักราช 2559 ในการจัดงานแข่งขันครั้งนี้มีวัตถุประสงค์ดังนี้ 1. เพื่อส่งเสริมการมีน้ำใจเป็นนักกีฬา รู้แพ้ รู้ชนะ รู้อภัย 2. เพื่อส่งเสริมความสามัคคีในหมู่คณะ โดยใช้กีฬาเป็นสื่อ 3. เพื่อส่งเสริมให้นักเรียนได้ใช้เวลาว่างให้เกิดประโยชน์และห่างไกลยาเสพติด การแข่งขันกีฬาในครั้งนี้ มีนักเรียนเข้าร่วมแข่งขันกีฬาภายใน ทั้งสิ้น 1,129 คน ซึ่งแบ่งออกเป็น 4 คณะสี ประกอบด้วย 1. สีบุษราคำ 2. สีทับทิม 3. สีไพลิน และ 4. สีมรกต การจัด และได้จัดให้มีการแข่งขันกีฬา 11 ชนิดกีฬาได้แก่ ฟุตบอล ฟุตซอล เซปักตะกร้อ วอลเลย์บอล วอลเลย์บอลชายหาด บาสเกตบอล แบดมินตัน เทเบิลเทนนิส